สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Eyes of Fortune นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงตามราศีนะคะ 12 ราศีเนาะ ว่าในเดือนกันยายนของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งในด้านการงานและการเงินและความรักเลยเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคิวของราศีกรกฎโดยในการดูดวงนะคะ ก็จะเรียงลำดับจากการงาน การเงินและความรักตามลำดับเลยนะคะ ถ้าท่านอยากดูเรื่องใดเฉพาะเจาะจงนะ สามารถกดไปที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็จะมีหัวข้อให้ท่านได้กดเลือกชมตามที่ท่านสนใจได้เลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ วิดีโอที่ทำขึ้นมานะคะ เป็นวิดีโอที่มีความคมชัด 1080 หากท่านอยากได้อรรถรสในการรับชมก็สามารถกดไปที่ความคมชัดสูงสุดได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูดวงกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลยดีกว่านะคะโอเคค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ มองว่าสำหรับชาวราศีกรกฎเองแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานหนักนะ เหมือนทำงานตัวเป็นเกลียวเลยนะคะ เหมือนกับทุ่มเทในสิ่งที่ตัวเองทำหรือว่าการงานที่ทำอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนแม้ว่าคุณจะหมด passion อะไรยังไงก็ตาม แต่ว่าคุณค่อนข้างที่จะใส่ใจในรายละเอียดของการทำงาน คุณต้องการการทำงานที่มันมีประสิทธิภาพและคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นมากๆนะคะดังนั้นในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเดือนของการที่คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ เหมือนคุณสามารถทำได้ทุกอย่าง แล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายมาก ดังนั้นคุณอาจจะตกเป็นเป้าสายตาของคนในที่ทำงานเนาะ เหมือนกับเขาก็พยายามที่จะหยิบยื่นงานมาให้คุณมากยิ่งขึ้น ทำให้การงานที่คุณทำอยู่ก็ค่อนข้างที่จะมีความหนักมากอยู่เช่นกันนะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่ใจดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำใจในสถานที่ทำงานมากๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าบางทีเราอาจจะมีน้ำใจเกินไปจนบางคนเขาไม่รู้ว่าการมีมารยาททางสังคมหรือว่าความเกรงใจเป็นอย่างไรนะคะ ดังนั้นแล้วคุณก็เหมือนกับคนที่ไม่ค่อยที่จะปฏิเสธหรือว่าปฏิเสธคนไม่เป็น ก็อาจจะทำให้งานมันมาหนักอยู่กับที่คุณคนเดียวนะคะ ในเรื่องของการงานแล้วในเดือนกันยายนมองว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้ไปศึกษา หรือว่ามีการสัมมนาการหาความรู้เพิ่มเติมที่จะเกิดขึ้นนะคะในเดือนนี้ทำให้คุณค่อนข้างที่จะ successful ในเรื่องของการงานเลยทีเดียว ใครที่กำลังเปลี่ยนงานหรือว่ารอคอยงานใหม่ หรือว่าสอบสัมภาษณ์ หรือว่าการที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ มองว่าในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนที่ เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นที่ดีอะค่ะ เหมือนไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะลงทุนหรือว่าอยากจะเริ่มต้น มองว่ามันค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้สูง การตัดสินใจทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการงานของคุณเอง เชื่อแน่ว่ามันเป็นการตัดสินใจโดยใช้เหตุและผลอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ base on ในโลกของความจริงสูงมากนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วรู้ว่าการตัดสินใจของตัวเองนี้เป็นการตัดสินใจที่ มันได้ใช้เหตุและผลมามากเพียงพอแล้ว ดังนั้นไม่ว่าสิ่งไหนก็ตามที่คุณได้ลงทุนลงแรงหรือว่าศึกษา ที่ผ่านมาค่ะ มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการเริ่มต้นใหม่หรือว่าการลงทุนใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการงาน มองว่าอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นในการงานของคุณมีไหมในเดือนกันยายนนี้ ก็มองว่ามันยังจะมีโอกาสที่มีอุปสรรคเข้ามาอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของการทำงานอยู่แล้ว ที่มันอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะ แต่มองว่าคุณก็จะสามารถผ่านมันไปแน่นอน ในเดือนกันยายนสำหรับชาวราศีกรกฎจะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขกับตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความสุขกับเนื้องานมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครที่ อยากจะเปลี่ยนแปลงงานหรือว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ มองว่ามันจะทำให้คุณมีความสุข แล้วก็มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่รู้สึกว่าคุณ fulfill ตัวเอง เติมเต็มความฝันของตัวเอง หรือว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการมากยิ่งขึ้นนะคะ ใน energy ในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีกรกฎมองว่าคุณค่อนข้างที่จะมีพลังในตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะถ่ายทอดมันมาในการงานที่คุณทำ ดังนั้นในเดือนกันยายนนะคะ จะเป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่ เป็นเดือนของการค้นคว้า research หาความรู้นะคะ แล้วก็ วางแผนที่จะทำอะไรดีๆนะคะ เป็นเดือนของการที่เพื่อนในที่ทำงานก็มีความแบ่งปันเอื้อเฟื้อ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดีกับคุณนะคะ เป็นเดือนของการที่คุณได้เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าใจงานที่คุณเป็นอยู่มากยิ่งขึ้น คุณจะมีความร่าเริง มีความสดใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีพลังงานบวก เยอะมากขึ้นในสถานที่ทำงานแล้วก็ตัวคุณเองค่ะ ซึ่งพลังงานบวกนั้นนะมองว่ามันเกิดจากตัวคุณเองล้วนๆนะ ถึงแม้ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสกับชีวิต แล้วก็ค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงกับทุกสิ่งที่คุณทำ แต่มองว่าบางจุดลึกๆของคุณ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนรีแลกซ์แล้วก็ชิลมากนะคะ มันเลยทำให้คุณเป็นคนที่สามารถอยู่ในสถานที่ไหนก็ได้โดยไม่มีปัญหาเนาะ ในที่ทำงานก็เหมือนกันนะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะมีความกระทบกระทั่งกันมีปากมีเสียง แต่มันก็จะผ่านไปแล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในเดือนกันยายนสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนกันยายนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎโดยสรุปการงานที่คุณทำอยู่จะนำพาคุณไปสู่จุดใหม่ๆของชีวิต และการเริ่มต้นใหม่ที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเงินกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับในเรื่องของการเงินของชาวราศีกรกฎนะคะ มองว่าในเดือนกันยายนนี้คงจะต้องเป็นเดือนที่คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินค่อนข้างที่จะมากเลยนะคะ เหมือนกับคุณจะต้องมีวินัยทางการเงินเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามันอาจจะมีรายจ่ายเข้ามานะคะ ที่คุณอาจจะจำเป็นต้องจ่ายหรือว่ารายจ่ายที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณชอบอยู่แล้วหลงไหลกับมันอยู่แล้ว อย่างเช่นการช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าการซื้อของออนไลน์ พวกนี้ค่ะมันอาจจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีวิกฤตทางการเงินแบบชักหน้าไม่ถึงหลังก็ได้ ดังนั้นการมีวินัยในตัวเองนะคะ มีวินัยในทางการเงิน อาจจะเป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้คุณสามารถ control เรื่องการเงินได้ในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าในสถานการณ์โดยรวมแล้วทางด้านการเงินของชาวราศีกรกฎค่อนข้างที่จะ ถ้าถามว่าตึงไหมก็ตึงอยู่นะคะ ตึงอยู่ เพราะว่ามันอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างเข้ามา รายจ่ายที่ไม่ทันตั้งตัว หรือว่าคุณอาจจะวางแผนในการทำอะไรบางอย่าง การเรียนการศึกษาต่อ อาจจะมีการเสียเงินที่เป็นก้อนนะคะ ใหญ่ๆ ยกตัวอย่างเช่น รายจ่ายที่มันอาจจะไม่ได้เป็นรายจ่ายประจำเดือนนะคะ จ่ายค่างวดรถ หรือว่าการต่อทะเบียนรถ การจ่ายค่าเทอม การ ทำธุรกรรมบางอย่างที่มันอาจจะต้องจ่ายเป็นก้อน ทำให้เหมือนกับว่าจำเป็นจะต้องใช้เงินเก่าเก็บออกมาใช้นะคะ นอกเหนือจากนั้นรายจ่ายที่มันอาจจะเกิดขึ้น อาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ บางอย่างที่มันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ดังนั้นก็ต้องดูแลตัวเองด้วยในด้านของสุขภาพ รายจ่ายบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นแบบ กระทันหันจุกจิกอยู่ๆรถก็เสียนะคะ คุณก็อาจจะต้องมีรายจ่ายที่ต้องได้จ่าย เข้ามาในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดังนั้นจึงมองว่าการประหยัดเงินหรือว่าตัดค่าใช้จ่ายบางอย่างออกไปที่มันไม่จำเป็นสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆนะคะ ดังนั้นไม่ว่าคุณต้องการที่จะ CF เสื้อผ้าออเดอร์ของต่างๆ ใดๆก็แล้วแต่ที่ยังไม่จำเป็น ก็ต้องขอให้ผลัดไปเดือนหน้าก่อน เพราะว่าเดือนนี้ มันอาจจะมีรายจ่ายที่มันหมกเม็ด รายจ่ายที่เรามองไม่เห็นซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะคะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ ส่วนในการลงทุนอะไรต่างๆ ถ้าใครที่ทำมาค้าขายนะคะ จ่ายเงินลงทุนไปแล้ว หวังว่าจะได้ผลกำไรกลับคืนมามองว่าในเดือน กันยายนนี้ก็จะเป็นเดือนที่เห็น ผลกำไร แต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นตัวเงินที่มากขนาดนั้นนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เห็นบางอย่างเติบโตขึ้น แต่ว่าทางด้านตัวเงินแล้วอาจจะยังไม่ได้ รู้สึกว่ามันดีมากเท่าที่ควรนะคะหรือว่าเหมือนเป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้มันก็อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่เราต้องผ่านไปให้ได้นะคะเหมือนจะต้องเป็นช่วงหนึ่งที่เราจะต้องบริหารการเงินให้ดีมากๆแล้วก็รัดกุมมากๆเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงปัญหาการชักหน้าไม่ถึงหลังในเดือนกันยายนนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่าชาวราศีกรกฎจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนเนาะเหมือนกับที่ได้กล่าวมาค่ะว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะต้องระวังแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องสติของการใช้เงินของตัวเองด้วยเพราะว่าบางทีคุณอาจจะใช้จ่ายหรือว่าจ่ายเงินไปกับสิ่งที่คุณอาจจะลืมตัวว่าโอ๊ะ อันนี้ออเดอร์ไปแล้วอะไรเงี้ยพอมารู้ตัวทีหลังก็คือจ่ายไปแล้วอันนี้ต้องระวังด้วยจริงๆนะคะ ยังไงก็ขอให้มันผ่านไปได้แล้วกันนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ ค่อนข้างที่จะหินหน่อยนะแต่เชื่อแน่ว่าชาวราศีกรกฎจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องความรักกันต่อนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะว่าความรักเป็นอย่างไรบ้าง โอเคค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะในด้านของความรักเป็นอย่างไรมองว่าความรักค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะความรักของคุณในเดือนกันยายนจะเป็นความรักที่ถูกขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะเป็นโมเมนต์ที่มีความหวานแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่ sharing love กันมากขึ้นนะคะแบ่งปันความรักให้กันมากขึ้นดังนั้นใครที่มีคู่นะคะคนในครอบครัวก็จะ มีความรักกันเป็นพิเศษนะคะ support ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะเป็นบางทีหรือว่า เหตุการณ์บางอย่างที่เหมือนกับคุณพยายามที่จะแก้ไขอยู่ในเรื่องของการมุทะลุนะคะบางทีอาจจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์สวิงไปบ้างในความสัมพันธ์ซึ่งมันอาจจะเป็นที่ตัวคุณเองนะคะดังนั้นในเรื่องนี้ถ้าหากหลีกเลี่ยงได้หรือว่าหาวิธีปลดปล่อยอารมณ์เครียดหรือว่าความรู้สึกแย่ๆของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงการพาตัวเองไปในที่ที่ตัวเองชื่นชอบทำให้ตัวเองผ่อนคลายบ้างก็อาจจะเป็นแนวทางแก้ไขที่ดีให้กับความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าบางทีเหมือนกับว่าเวลาเราเครียดมาค่ะเราอาจจะโยนภาระไปให้กับคู่ของเรามากเกินไปทำให้รู้สึกว่ามันอาจจะมีการทะเลาะมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่าสำหรับคนที่เป็น มีคู่นะคะในด้านของความรักในเดือนกันยายนนี้ก็จะเป็นเดือนของความเข้าอกเข้าใจกันเป็นเดือนของการรักกันมากยิ่งขึ้นเป็นเดือนที่ความรักของคุณทั้งคู่มีความแฟร์นะคะเท่าเทียมกันแล้วก็แสดงออกถึงความรักให้แก่กันมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนในเรื่องที่ควรระวังไอมองว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องที่คุณทั้งสองคนอาจจะโฟกัสในการใช้ชีวิตมากเกินไปจนลืมการดูแลกันและกันนะคะดังนั้นการที่ให้เวลากันและกันดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ หาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันจะเป็นทางออกที่ดีมากๆสำหรับคนโสดนะคะในเดือนกันยายนนี้ ความรักก็ค่อนข้างเหมือนกับว่าจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณอยู่นะคะ คนนั้นก็ค่อนข้างที่คิดว่าจะตรงสเปคคุณเลยทีเดียวนะคะ เขาอาจจะมีตัวตนแล้วก็มีอิทธิพลกับคุณมากๆ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบคนที่มีเสน่ห์คุยเก่ง รูปหล่อนะคะ อาชีพการงานค่อนข้างที่จะโอเค คุณก็จะได้เจอเขาคนนี้นะคะ เข้ามาขายขนมจีบนะ ซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิตค่อนข้างที่จะสูงเลย มองว่า สถานการณ์บางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นสำหรับ ชาวราศีกรกฎบางกลุ่มแล้วกันนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคลอนแคลนไม่แน่ใจนะคะ มองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนอาจจะต้องจบลงแม้กระทั่งที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะยังรักอยู่แต่มันจำเป็นต้องจบ ก็อาจจะมีกรณีนี้เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็แยกเป็นรายกรณีไปเนาะ แต่โดยรวมแล้วมองว่าในเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎ ในเดือนกันยายนนี้มองว่ามันมีความ positive เกิดขึ้นมากกว่านะคะ เหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะได้รับความรักที่สวยงาม ได้รับความรักที่ดี แต่ในกรณีที่ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่มั่นคง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็น toxic relationship ในเดือนกันยายนนี้ก็จะเป็นเดือนของการจบลงค่ะ ออกมาจากชีวิตใครบางคนโดยที่ คุณต้องทิ้งเรื่องราวระหว่างเราไว้ข้างหลัง แต่ว่าใดๆแล้วมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งส่วนคนโสดแล้วกันเนาะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่ค่ะ คนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่ตรงสเปคเลยก็ว่าได้ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาทำความรู้จัก ทำความคุ้นเคยกับคุณในเดือนกันยายนนี้นะคะ เขาก็จะมาช่วยแบ่งเบาภาระความเครียดของคุณนะคะ ให้คุณรู้สึกรีแลกซ์ รู้สึกสบายใจ เป็นบ้านของหัวใจให้กับคุณนะคะ มองว่าแนวโน้มโดยสรุปแล้วสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายน ความรักค่อนข้างที่จะโอเคเลยค่ะ เพียงแค่เหมือนกับหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ แล้วก็ระบายความเครียดกับสิ่งอื่นนะคะ ไม่ใช่ที่ตัวคนรัก ก็จะเป็นทางออกที่ดีมากๆสำหรับความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ยังไงก็ขอให้โชคดีค่ะ และมีความรักที่สวยงามนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ